ลำดับที่7ผู้ดื่มรสอันเกิดแต่วิเวก พระพุทธภาษิต ปะวิเวกะระสังปิตวา ระสังอุปสมัสสจะ นิตโรโหตินิปาโป ธัมมปีติระสังปิวัง แปลความว่า บุคคลผู้ดื่มรสอันเกิดแต่วิเวก รสแห่งธรรมเครื่องเข้าไปสงบกิเลส ดื่มรสแห่งปิติอันเกิดแต่ธรรมแล้ว ย่อมเป็นผู้หมดความกระวนกระวายไม่มีบาป อธิบายความ พึงทราบเรื่องวิเวกก่อน วิเวกคือความสงัด สงัดกายเรียกกายวิเวก คือกายที่โดดเดี่ยวไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ เป็นผู้ปลีกตนออกไปอยู่แต่ผู้เดียว อย่างที่ในพระบาลีว่า เอโกวูปกโท อัปปมัตโตอาตาปีวิหรันโต เท่ากับ หลีกออกอยู่ผู้เดียวไม่ประมาทมีความเพียรเผาบาปดังนี้ <coughs> การเว้นทุจริตทางกายเรียกกายวิเวก ก็มี โดยในนี้แม้จะอยู่ในหมู่คณะแต่ไม่ทำทุจริตใดๆทางกายก็เรียกได้ว่าเป็นผู้มีวิเวกเป็นธรรมเครื่องอยู่ ห่างจาก วี ติกมกิเลส วีติกมกิเลส คือกิเลสอย่างหยาบเช่นทุจริตทางกาย สงัดจิต เรียกจิตวิเวก ท่านหมายถึงจิตที่อยู่ในฌาน8อย่างใดอย่างหนึ่ง ธรรมดาจิตปุถุชนมักจะคลุกคลีอยู่ด้วยอารมณ์กิเลสอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ค่อยได้ปลีกออกไป เมื่อปลีกออกไปจากอารมณ์กิเลสแล้วเก็บตนอยู่ในธรรมคือสมาธิ มีอุเบกขาและสติเป็นอุปการะ อย่างนี้แหละท่านเรียกว่าจิตวิเวก จิตห่างเหินจาก ปริยุทธานกิเลส ปริยุทธานกิเลสคือกิเลสที่กลุ่มรุมจิตอยู่จัดเป็นอย่างกลาง สงัดกิเลส เรียกอุปธิวิเวก หมายเอาพระนิพพานโดยตรง สงัดจากบาปอกุศลทั้งปวง จิตวิเวกนั้นแม้จะสงัดจากกามแล้วก็จริงแต่ยังไปติดอยู่ที่รูปและอรูป เรียกว่ายังมีรูปราคะและอรูปราคะ นอกจากนี้ยังสงัดได้เป็นการชั่วคราวเท่านั้น ส่วนอุปธิวิเวกนั้นสงัดได้เหินห่างได้ทั้งกามรูปอรูป นอกจากนี้ยังเป็นการเหินห่างอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิงอีกด้วย เหินห่างจากอนุสัยกิเลสทั้งปวง อนุสัยกิเลสนั้นคือกิเลสชั้นละเอียดมี7อย่างคือกามราคะปฏิฆะ ทิฏฐิวิจิกิจฉามานะภวราคะ อวิชชา กามราคะที่ไม่แสดงฤทธิ์แก่ผู้มีจิตวิเวกนั้นเป็นเพราะถูกข่มไว้ชั่วคราวหาใช่สิ้นไปไม่ เหมือนโรคที่บรรเทาหรือระงับลงชั่วคราวด้วยฤทธิ์ยา ส่วนกามราคะไม่แสดงฤทธิ์แก่ผู้ได้อุปธิวิเวก เพราะถูกตัดขาดแล้วด้วยอนาคามิมรรค ไม่เกิดขึ้นอีกไม่กลับมาอีก รวมความว่า วิเวกสามนั้นเป็นธรรมปราบกิเลสสามชั้น คือกายวิเวก ปราบวีติกมกิเลส จิตตวิเวกปราบปริยุทธานกิเลส อุปธิวิเวกปราบอนุสัยกิเลส ผู้ดื่มรสอันเกิดแต่วิเวกทั้งสามประการนี้ ย่อมเป็นผู้หมดความกระวนกระวายไม่มีบาป คำว่ารสแห่งธรรมเครื่องเข้าไปสงบกิเลสก็ดีรสแห่งปิติอันเกิดแต่ธรรมก็ดีเป็นไวยพจน์ของพระนิพพาน หรืออุปธิวิเวกนั่นเอง บุคคลผู้มีวิเวกได้ดื่มรสแห่งธรรม อันเข้าไปสงบกิเลสมีปิติอันเกิดแต่ธรรมย่อมเป็นผู้ไม่มีความกระวนกระวายเพราะกิเลสมีราคะเป็นต้น เป็นผู้ไม่มีบาปเพราะไม่ทำบาป เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดง เมื่อประทับอยู่ที่เมืองเวสาลีทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระติสสเถระ เมื่อพระศาสดาทรงปลงพระชนมายุสังขารว่า ภิกษุทั้งหลายอีก4 เดือนข้างหน้า เราจักปรินิพพาน ความจริงระยะตั้งแต่ปลงพระชนมายุสังขารถึงนิพพานนั้นเพียง3 เดือนเท่านั้น คือกลางเดือน3ถึงกลางเดือน6แต่เมื่อนับโดยเดือนก็เป็น4ผู้เขียน ภิกษุทั้งหลายประมาณ700รูปทราบแล้วสะดุ้งใจมากธรรมสังเวชเกิดขึ้นแก่พระขีณาสพ ส่วนภิกษุผู้ยังเป็นปุถุชนไม่อาจกลั้นน้ำตาได้ ภิกษุทั้งหลายจับกลุ่มกันเป็นพวกปรึกษากันว่า พวกเราจะทำอย่างไรดีหนอ ครั้งนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งชื่อติสสะ มิได้รวมกลุ่มเศร้าโศกกับภิกษุทั้งหลายอื่น เพราะคิดว่า พระศาสดา จะปรินิพพานในอีก4 เดือนข้างหน้า ตัวเรายังไม่ปราศจากกิเลส เราควรรีบทำความเพียรให้ถึง พระอรหันต์ เมื่อพระศาสดายังทรงพระชนอยู่นั่นแหละ ดังนี้แล้ว เป็นผู้เดียวอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ ภิกษุทั้งหลายเห็นดังนั้นจึงถามท่านว่าทำไมจึงทำอย่างนั้น ท่านไม่ตอบ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลพระศาสดา พระพุทธองค์ตรัสให้พระติสสะเข้าเฝ้า ตรัสถาม ทราบความโดยตลอดแล้วทรงสรรเสริญว่า ภิกษุผู้มีความรักในเราจงเป็นเช่นติสสะ เพราะผู้ปฏิบัติธรรมชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ดังนี้แล้วตรัสว่า บุคคลดื่มรสอันเกิดแต่วิเวก ย่อมเป็นผู้หมดความกระวนกระวายไม่มีบาป มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนา พระติสสะได้บรรลุพระอรหันต์